Together Podcast.
ดูแลและใส่ใจ ผู้จัดการที่ดีสามารถควบคุมคนของเขาได้ โดยในขณะเดียวกันก็ให้อิสระในการทำงานแต่พวกเขาอย่างเต็มที่ ผู้จัดการไม่อาจประสบความสำเร็จได้เลย หากไม่สามารถจัดการกับสิ่งทั้งสองนี้ได้อย่างเหมาะสมลงตัว คนที่ถูกควบคุมอยู่ตลอดเวลาจะรู้สึกหดหู่หมดกำลังใจ พวกเขาจะทำงานไปโดยไม่ใช้ความคิด ไม่สามารถใช้วิจารณญาณตัดสินสิ่งต่างๆ ทำงานทั่วๆไปถึงแม้จะไม่ให้ผลดี หรืออาจจะใช้การไม่ได้แล้ว พวกเขาทำไปเพราะไม่กล้าทำอย่างอื่น เพราะคนที่ถูกควบคุมย่อมจะเกิดความหวาดกลัว วิธีการจัดการเช่นนี้จะใช้ได้แต่ในกรณีที่งานนั้นแน่นอนและไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ แม้ว่าการกำหนดนโยบายเป็นวิธีการที่เหตุผลต่างๆ ถูกสรุปรวมออกมาเป็นสูตรตายตัวแล้ว และวิจารณญาณต่างๆ ก็เป็นอันต้องถูกตัดออกไป แต่ก็ไม่มีบริษัทไหนอยู่ได้โดยปราศจากนโยบาย บริษัทที่ผู้จัดการทุกคนทำตามวัตถุประสงค์ของตน โดยไม่คำนึงถึงองค์กรโดยรวม ย่อมล่มสลายไป เพราะความพยายามอย่างไร้ทิศทางนั่นเอง มีเพียงสองเทคนิคเท่านั้นที่ใช้เผชิญหน้ากับทางสองแห่งสองแพร่งเช่นนี้ได้ อย่างแรกคือการสนใจแต่ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้น และอย่างที่สองคือการหาส่วนประกอบในธุรกิจที่พนักงานสามารถควบคุมได้ และให้พวกเขาสนใจในสิ่งเหล่านั้น สนใจแต่ผลที่จะเกิด ผู้จัดการฝ่ายผลิตของโรงงานขนาดใหญ่แห่งหนึ่ง ขอให้ที่ปรึกษาเข้ามาศึกษาความแตกแยกที่เกิดขึ้นภายในหน่วยซ่อมบำรุง วิศวกรโรงงานมีเรื่องข้องใจ ขวัญกำลังใจวิศวกรอยู่ระดับต่ำ และงานไม่ได้ขั้นตามมาตรฐาน หัวหน้าวิศวกรผู้รับผิดชอบหน่วยงานนั้น มักจะต่อว่าวิศวกรในหน่วยอยู่เป็นประจำ โดยอ้างว่าพวกเขาไม่สามารถทำงานได้อย่างที่ควร จากการปรึกษาในกลุ่มก็เห็นได้ชัดว่า หัวหน้าวิศวกรต้องการให้งานทุกอย่างทำตามที่เขาต้องการอย่างตรงเพง พวกวิศวกรไม่มีโอกาสได้ใช้ดุลพินิจของตนเองเลย หลายๆตัวอย่างที่หยิบยกขึ้นมาก็แสดงว่าวิธีการของหัวหน้านั้นเป็นเพียงหนึ่งในหลายๆวิธีที่จะทำได้ตามผลตามมาตรฐานเช่นเดียวกันเท่านั้น หลังจากหารือกันในกลุ่มหลายๆครั้ง และการให้คำปรึกษาอบรมอย่างเข้มข้น หัวหน้าก็เริ่มเห็นว่าคนของเขามีคุณภาพสูง และสามารถทำงานได้โดยไม่ต้องควบคุมดูแลกันมากนัก และหน้าที่ของเขาก็คือการจูงใจและกำหนดเป้าหมายและมาตรฐานให้คนของเขา และดูแลให้พวกเขาบรรลุงานได้โดยเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เขาควรเข้าไปเกี่ยวข้องในการกำหนดวิธีการทำงาน เมื่อเป็นกรณีคอขาดบาดตายจริงๆเท่านั้น หลังจากได้รับการดูแลกึ่งกดดันจากผู้บังคับบัญชาของเขา หัวหน้างานหน่วยก็เปลี่ยนวิธีการทำงานของเขา การดำเนินงานต่างๆก็คล่องตัวขึ้น ขวัญกำลังใจดีขึ้น และหน่วยซ่อมบำรุงก็ทำงานได้ผล และมีประสิทธิภาพอีกครั้งหนึ่งให้พนักงานสนใจ แต่สิ่งที่พวกเขามีหน้าที่ควบคุมดูแล ภัตตาคารหรูหราราคาแพงแห่งหนึ่งกำลังพยายามที่จะใช้การปรับปรุงบริการ ได้มีการนำวิธีการมาตรฐานในการจัดเสิร์ฟอาหาร การรับคำสั่งและแนะนำไวน์ต่อลูกค้ามาใช้ วิธีการเหล่านี้เข้มงวดมาก บริกรต่างๆไม่พอใจต่อระบบนี้ โดยกล่าวว่ามันทำให้พวกเขาไม่สนุกกับงาน เพราะไม่มีโอกาสได้นำวิธีการเฉพาะตัวมาใช้กับงาน แต่พวกเขาก็เริ่มเข้าใจเมื่อได้รับการชี้แจงว่าระบบนี้เป็นการกำหนดมาตรฐานขั้นต่ำเท่านั้น เพราะถึงอย่างไรก็ยังมีความแตกต่างอยู่มาก ระหว่างการวางจานแหมะลงหน้าลูกค้า กับการวางจานพร้อมกับรอยยิ้มและท่าทางที่มีมารยาทและสง่างาม คนคือส่วนที่กำหนดคุณภาพของการบริการตามที่ลูกค้าจะรู้สึกได้ อย่ามัวไปถกเถียงถึงวิธีการที่ใช้ในการจัดการ มองหาปัจจัยหลักที่ต้องการควบคุม เพื่อให้เกิดความสำเร็จ แล้วจงควบคุมมัน แต่ต้องตระหนักไว้ว่าที่เป็นเพียงโครงคร่าวๆ ส่วนที่เพิ่มขึ้นจากนี้มาจากสิ่งที่ผู้คนปฏิบัติหน้าที่เหล่านั้น ให้ความสนใจในสิ่งที่เขามีหน้าที่ดูแล แล้วพวกเขาจะตระหนักถึงความสำคัญที่พวกเขามีต่อองค์กร และพวกเขาจะมีโอกาสที่จะดูแลวินัยในตนเอง และแสดงออกถึงความทุ่มเทจริงจังที่พวกเขามีให้แก่องค์กรอีกด้วย และทั้งหมดนี้ก็เป็นเนื้อหาเพียงบางส่วนจากหนังสือ เริ่มต้นนับหนึ่งสู่สถานะเหนือระดับ ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมเป็นส่วนสำคัญของการเรียนรู้และการเติบโตไปด้วยกัน หากคุณผู้ฟังชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อให้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้ แล้วพบกันใหม่ใน episode ถัดไป สวัสดีค่ะ